หลังจากเป็นกระแสดราม่านะคะ ที่เพื่อนๆของอาร์มพีรพลนำรูปถ่ายของอาร์มไปถ่ายรายการ พร้อมทำกิจกรรมต่างๆของรายการ จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก ว่าเอาการเสียชีวิตของลูกชายมาหากิน ต่อมาเพื่อนๆของอาร์มพีรพลได้ไลฟ์สดในเพจเรื่องของผี ชี้แจงประเด็นในเรื่องนี้ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
จะมาชี้แจงจากเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับ
ครับ
นะเมื่อคืนที่เราได้ จะพูดว่าไงดีครับ
อืม
ที่เราได้นำรูป
รูปอาร์ม
อาร์ม
อืม
ที่นำมาเดินด้วยทำภารกิจด้วยนะครับ
อืม
ก็คือเรา ที่เราทำไปนะมันเป็น เจตนารมณ์ของอาร์มเขา คือผมและทีมงานไม่ได้ คิดไม่ดีเลยที่จะแบบว่า ที่จะนำอาร์มมาหากินหรืออะไร
แต่พี่เออ ใช่อืม
ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอโทษพ่อเอ๋
ใช่
ใช่ครับขอโทษครับ
ขอโทษพ่อเอ๋ ขอโทษพ่อเอ๋ก่อนนะครับพ่อเอ๋เมื่อคืน พ่อเอ๋ไม่ได้รู้เห็นไม่ได้รู้เกี่ยว กับสิ่งที่ผมและทีมงานได้ทำเลยพ่อเอ๋แค่เพียงมาเปิด
เปิดงาน
มาเปิดงาน
เปิดงานเปิดไลฟ์
เพื่อรำลึกถึงอาร์ม ที่มีเพจพี่ๆน้องๆมารวมเพจกันเมื่อคืนเพื่อรำลึกถึงอาร์มนะครับ และพอเปิดเสร็จพ่อเอ๋ก็ได้เดินทางกลับบ้าน
ครับ
เลย
นะก็คือ พี่เอ๋นะครับมา เพื่อขอบคุณนะฮะลูกเพจนะฮะแฟนเพจ นะครับที่ติดตามน้องอาร์ม
อืมครับ
นะครับที่มาคอยให้กำลังใจน้องอาร์มนะครับ ผ่านหน้าเพจของน้องอาร์มเองนะครับในฐานะที่พี่เอ๋เป็น
ครับ
คุณพ่อนะฮะก็มาขอบคุณนะครับแล้วก็มาแจ้งชี้แจงกำหนดการ นะครับว่ากำหนดการของน้อง มีวันไหนบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่เขามาขอบคุณก็คือขอบคุณเพจน้องๆที่มา ร่วมกันในครั้งนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะฮะแต่คือตามเจตนารมณ์น่ะของเราคือ
ใช่ครับ
เรา
คืออาร์มเป็น คนที่เอาพูดตรงๆเลยคืออาร์มเป็นคนที่ บ้างานมากรักงานมากรัก
ใช่
ใช่ครับ
งานนี้มากแล้วก็แบบ
ถูก
อาร์มไม่เคยเกี่ยงแบบว่าการทำภารกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยอาร์มชอบเดินอยู่แล้ว
เอาง่ายๆขนาดไม่สบายยังมา
คือเจตนารมณ์ของอาร์มใช่
อืม
ต่อให้เป็นยังไงก็คือจะไม่หยุด ไม่มีหยุดก็คือต่อให้หนักหรืออะไรแค่ไหนก็ต้องมาทำ
อันเนี้ยผมก็ผิดด้วยแหละเพราะว่าเรื่องรูปอะ ผมอะดันไปบอกพ่อเอกแค่ว่าจะเอามาแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดเขาว่าเราจะเอารูปเนี้ยมาเดินด้วย
อืม
ซึ่งพ่อเอ๋อะเขาก็คิดว่าเราอะเอารูปมาให้นั่งที่กองให้แบบว่าให้เราหันมาแล้วเห็นพ่อใช่อะไรเงี้ยคือผม
ให้มาดูไลฟ์
ใช่
อะอธิบายไม่ชัดเจนกับพ่อเอ๋
แล้วก็มันส่งผล
ใช่
นะฮะกับ ไปในทางที่ไม่ดีนะฮะเราไม่ได้มีเจตนา
ใช่ ไม่มีเลยครับ
นะต้องบอกก่อนน้องๆไม่ได้มีเจตนาที่แบบว่า ทำไม่ดีนะครับก็ขอโทษนะครับ
ใช่ครับ
คนที่ลูกเพจหลายๆท่านด้วย
ใช่
อืม
นะครับที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดกัน นะครับแล้วก็ฝากทุกท่านนะครับให้เข้าใจตรงกันนะครับ ตรงนี้ด้วยนะฮะในการบางทีเนี่ยมันออกข่าวไปมันอีกแบบนึงนะแต่เจตนารมณ์หรือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแบบที่เราอธิบายไปเมื่อกี้
ครับผม ครับ
ใช่
ใช่ครับ
นะครับมันไม่ได้มีเจตนารมณ์แบบนั้นเลยนะฮะก็ ฝากเพื่อนๆพี่น้องๆนะฮะให้เข้าใจตรงกันด้วยเนาะ
ครับผม
ใช่ก็คือผมและทีมงานกราบขอโทษพ่อเอ๋ที่ทำให้พ่อเอ๋ ได้มี การพูดถึงเสียหาย
ครับ
ครับ
ว่า พูดตรงๆว่า เอาอามาหากินมั่งอะไรมั่งคือผมกราบขอโทษพ่อเอ๋ด้วยพ่อเอ๋ไม่ได้รู้เห็นไม่ได้รู้เกี่ยวเลยแค่พ่อเอ๋
ใช่
ใช่
แค่ให้เกียรติมาร่วมงานเปิดพิธีเพื่อรำลึก ถึงอาร์มแค่นั้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วพ่อเอ๋ก็กลับและ ที่เหลือคือผมและทีมงานเป็นคน นำรูปอาร์มไปเดินทำภารกิจ นะครับแล้วก็กราบขอโทษลูกเพจ ทุกคนด้วย
ครับ
นะครับเมื่อคืนเพราะว่า อยากให้เข้าใจผมและทีมงานไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเลยไม่ ได้จะนำมาหากินหรืออะไรเลยนะครับ
ใช่
ต้องบอกอย่างนี้นะครับ
เป็นเจตนารมณ์ของอาร์มจริงๆ
พี่เอ๋ ไม่ได้มี พี่เอ๋ไม่รู้เรื่องว่าพวกเราจะนำรูป
ใช่ครับ
ใช่
นะฮะทีมงานของน้องจะนำรูปไปเดินด้วยพี่เอ๋ไม่รู้เรื่องเลย
ครับผมไม่รู้เลย
คือมารู้อีกทีก็คือมีข่าวมาแล้ว
ใช่เพราะว่าพ่อเอกลับไปเขาก็นอนเลยเพราะว่าเขาปวดหัวมากจริง
ใช่ใช่เพราะว่า
เขาเครียด
ถ้าดูตรงเลยคือพอหลังจบปุ๊บพี่เอ๋กลับบ้านเลยแล้วเขาก็ไลฟ์ในเฟซ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ส่วนตัวของเขาด้วย
อ่ะใช่ถ้า
ใช่ครับ
ใช่ใช่ถ้าเกิดเห็นในเฟซส่วนตัวเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ใช่
ที่พ่อเอ๋ไลฟ์พ่อเอ๋ได้กลับบ้านเลยนะ
ก็คือเรากำลั งไลฟ์อยู่เลยนะครับแล้ว
ใช่
ใช่
ก็พี่เอ๋ได้กลับบ้านเลยนะฮะแต่รูปดันกลายเป็นว่าเป็นรูปที่พี่เอ๋ไลฟ์ที่บ้านนะฮะแล้วก็มารวมกับ
ใช่ อืม
รูปที่มาไลฟ์สด
ที่ ไลฟ์สด
นะฮะ
ใช่
ใช่ครับ
ของเพจด้วยนะฮะมันเลยทำการเป็นการเข้าใจผิดนะฮะข่าวออกไปก็เลย
ที่ข่าวออกไปใช่หลายๆช่องอ่ะ
มันก็เลยทำให้ทุกคนเข้าใจผิดนะครับแล้วก็มันส่งผลเสียให้กับ
ใช่
พี่เอ๋โดยตรง
ครับผม
ใช่ครับ
นะครับแล้วไปในทางที่ไม่ดีนะครับพวกเราก็อยากจะออกมาชี้แจงแล้วก็ออกมาขอโทษนะฮะอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะฮะเข้าใจตรงกันตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ กับสิ่งที่เราอธิบายลงไปนะครับ ก็คือเจตนารมณ์เราไม่ได้คิดว่าจะมาทำไม่ดีนะฮะเจตนารมณ์เราทำเพื่อรำลึกถึงน้อง
ใช่ครับ
แต่ไม่คิดว่าผลที่ตามมาเนี่ยนะฮะมันจะส่งผลเสียขนาดนี้
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
นะฮะก็ขอโทษด้วยแล้วกันขอโทษสังคมด้วยนะครับ
เรา ขอโทษนะครับ
ใช่
ที่เข้าใจผิดพวกเรานะครับ
ขอโทษ
ขอโทษที่ทำ
ใช่ครับ
ไป แบบไม่ได้คิดอะไรเลย นะครับ ไม่ได้คิดว่าผลเสียจะมาเป็นยังไงนะ
ทางช่องก็ขอขอบคุณคลิปจากเพจเรื่องของผีนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ